แล้วก็อันที่สองอะไรอีกนะที่มีอายาตของ อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى วะฟีอันฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรูน และในตัวของพวกเจ้าเองพวกเจ้าเห็นหรือเปล่าซุบฮานัลลอฮ์ อันนี้ไม่ต้องไปไกล อันนี้ดูในตัวของเราเอง ดูมือดูเท้าดูระบบทางเดินหายใจระบบ ทางเดินอาหารระบบโลหิต ลองกลับไปดูตัวเองดู ลองกลับไปคิดถึง ความแปลกประหลาดที่อยู่ในตัวของเราดูซิว่า เราเป็นคนบังคับมันไหมอันนี้เนี่ยมันไปเองของมันอัตโนมัติเนี่ยเรารู้สึกตอนไหนว่าเราบังคับมัน ตาของเราเวลาที่มีฝุ่นเข้ามามีแมลงเข้ามาบินเข้ามาเนี่ยมันปึ๊บอัตโนมัติเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรอะไรเป็นตัวสั่งการเราเคยรู้สึกไหม เวลาที่เราไม่มีอะไรตกท้องทำไมความหิวมันมา ฮะมันอะไรอ่ะ พวกเราเห็นหรือเปล่าพวกเราเคยคิดหรือเปล่าพวกเราเคยวิจัยเคยนั่งนิ่งๆแล้วนึกบ้างหรือเปล่า ไม่เคยใช่ไหมนี่ถ้าอัลกุรอานไม่ถามเราอย่างนี้ถ้าอัลกุรอานไม่สะกิดเราอย่างนี้เราก็ยังอยู่แบบนี้อีก ทั้งที่ตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะเหมือนกับผลิตแรงบันดาลใจในตัวของมันเองได้ ตัวเราเองเนี่ยเราไม่ต้องไปหาแสวงหาแรงบันดาลใจจากที่อื่นบางทีก็ผลิตเองได้ด้วยความมหัศจรรย์ที่มีอยู่ในตัวเรา มาชาอัลลอฮ์นี่อัลลอฮ์ตะอาลาต้องการให้เราสังเกตต้องการให้เราคิดต้องการให้เรามองตัวเราเองบ้าง แล้วเราก็จะได้เห็นว่ามาชาอัลลอฮ์ เห็นความสวยงามที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้กับเรามาให้เนืมัดต่างๆที่พระองค์ไม่ได้ให้กับสัตว์อื่น แค่การพูดได้นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกประหลาดที่สุดแล้ว แล้วนับภาษาอะไรกับตากับจมูกกับหูกับมือกับเท้ากับทุกอย่างที่เห็นอยู่ในร่างกายของเรา มาชาอัลลอฮ์ แต่เราต้องคิดนะ